ศีลข้อที่มีผลต่อประตูของชีวิตและอนาคตของคุณมากที่สุด เคยสังเกตไหมครับ คนจำนวนมากไม่ได้ชีวิตพังเพราะขาดความเก่ง แต่พังเพราะขาดสติในบางช่วงของชีวิต ศีลห้าพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เพื่อคุ้มครองมนุษย์ ไม่ใช่เพื่อบังคับ แต่เพื่อกันชีวิตไม่ให้หลุดทาง หากถามว่าศีลข้อไหนสำคัญที่สุด คำตอบคือ ศีลข้อที่ 5 งดเว้นจากของมึนเมา เพราะศีลข้อนี้ไม่ได้ทำลายแค่ร่างกาย แต่ทำลายสติซึ่งเป็นหัวใจของมนุษย์ เมื่อสติไม่มี ความยับยั้งชั่งใจก็หายไป เหตุผลหายไป ศีลข้ออื่นก็พังตามมาโดยไม่รู้ตัว คนที่ไม่เมายังควบคุมคำพูดได้ ยังควบคุมอารมณ์ได้ ยังรู้ว่าอะไรควรไม่ควร แต่คนที่เมาพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ และเสียใจในสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ ชีวิตของคนจำนวนมากพังในคืนเดียว เพราะคิดว่าแค่เมานิดเดียวไม่เป็นไร ศีลข้อที่ 5 จึงไม่ใช่ข้อห้ามธรรมดา แต่คือเกราะป้องกันอนาคต ถ้าเรารักษาศีลข้อ 5 ได้ เราจะรักษาสติได้ และเมื่อสติมี ชีวิตจะไม่พาเราไปสู่จุดที่ต้องเสียใจภายหลัง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สติคือทางแห่งความไม่ประมาท และความไม่ประมาทคือหนทางแห่งความเจริญ ขอให้ทุกท่านรักษาศีล รักษาสติ แล้วอนาคตจะรักษาเราเอง ชีวิตคนจำนวนมากพัง ไม่ใช่เพราะโง่ แต่เพราะขาดสติในบางคืน ศีลห้าข้อไหนสำคัญที่สุด คำตอบคือ ศีลข้อที่ 5 เพราะเมื่อเมา ศีลข้ออื่นพังได้หมดในคืนเดียว เมาแล้วโกหก เมาแล้วทะเลาะกัน เมาแล้วทำร้ายกัน เมาแล้วเสียอนาคต ศีลข้อ 5 คือประตูของสติ และสติคือพวงมาลัยชีวิต ใครยังมีสติ คนนั้นยังมีโอกาส ถ้าคุณไม่อยากให้ชีวิตหลุดทาง อย่าปล่อยให้สติหาย เริ่มต้นง่ายๆ แค่รักษาศีลข้อที่ 5